เพราะว่าตอนนี้บ่ายสองแล้ว
บ่ายสอง
<laughs> อากาศไหลนั่งตกแถวปกบอลแต่อาคอยปกบอล
วันนี้มาทำเป็นฝาแฝดกันหนึ่งฝา สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องซิงหลอกจากกัมพูชา เย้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 ก็วันนี้มาถ่าย vlog เที่ยว คือจริงๆแล้วเนี่ยสิงก็มาเที่ยวทะเลสองวันแล้ว คือเล่นน้ำสองวันมันก็เจ็บตัวมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นวิวตอนเช้านะคะ ที่ทะเลก็มีเห็นว่ามีคนสองคนเขามาเล่นน้ำทะเลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินทางไปที่ภูเขาโบโกที่จังหวัดกำปอตต่อนะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันเวลาที่ออกเดินทางค่ะ
ฮัลโหล เราออกไปแล้วนะทุกคน ไปพนมโบโกภูเขาโบโกอยู่ในจังหวัดเอ่อกำปอตย่ำ
In four hundred meters, turn left.
เอ๊ะ ตอนเตีย
ทุกคนตอนนี้ก็แวะมาเติมน้ำมันแล้วก็เข้าห้องน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้ว
ឡើងឡើងចុះវិញ
ช่วงกันฉันมาช่วงไหนก็เลือก
មកសួរគេលក់ពេញហ្នឹង
ทุกคนสถานที่ท่องเที่ยวภูเขาโบโกเนี่ยมันก็อยู่ในจังหวัดกำปอตมันก็อยู่ในทางตอนใต้ของประเทศกัมพูชาค่ะ แล้วภูเขานี้ก็มีคนฝรั่งเศสเป็นคนค้นพบนะคะ หลังจากนั้นมาก็ได้แบบพัฒนาที่นี่ขึ้นในวันที่ สิบสาม เดือนเมษายน คศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ที่นี่ก็มีความสูงประมาณเอ่อ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า เมตร แล้วก็บนภูเขานี่มันก็ค่อนข้างเย็นด้วยนะคะ แล้วสำหรับวิวที่นี่มันสวยมันสวยงาม คือมันมีต้นไม้ใหญ่ๆ มีก้อนหินใหญ่ๆ ทุกคนที่นี่ก็ขออัดเป็นเสียงละกัน คือทุกคนดูผมสิงสิ คือลมอ่ะมันแรงมาก คือพูดแล้วแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงอ่ะ อยากบอกว่าบนภูเขาเนี่ยมันแบบอากาศอ่ะมันเย็นมากจนถึงแบบหนาวอ่ะ แล้วเวลาที่แบบมีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้มันก็ทำให้เราคลายเครียดสดชื่นสดใสมากๆเลย แล้วก็อยากบอกด้วยเหมือนกันว่าตอนนั้นนะคือยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ก็คือต้องขึ้นไปบนเขาไปหาที่กินข้าวเที่ยงอ่ะ
เย้ทุกคนก็มาถึงน้ำตกปะปกเวิลแล้วก็มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่อยู่บนภูเขาโบโก แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้างใช่ไหม
มาผักกินข้าวเที่ยงก่อน เพราะว่าตอนนี้บ่ายสองแล้ว
อ่า บ่ายสอง
<laughs> ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลยค่ะ
<laughs> เข้าไป
ចេះថ្ងៃហ្នឹងអះគេថាឡៃហ្នឹងទៅប្រាប់ពកវិលតែអត់ឃើញពពកវិលអញ្ចឹងពពកថ្ងៃហ្នឹងវាសម្រាកមែនចង់ដឹងចង់ចង់យល់ចេះរកអ្នកសួរឃើញ
ពពកទៅសម្រាក ពពកសុំច្បាប់សិនសុំ ថ្ងៃ
ពពក ព ករវល់ មានការ
ថ្ងៃហ្នឹង ថ្ងៃចុងសប្តាហ៍អត់អត់ទេ
អីអត់ចុង សប្តាហ៍ចង់ មានន័យថាពពកធ្វើការចុងសប្តាហ៍សម្រាប់ឲ្យភ្ញៀវទេសចរមើល
អូ អូ ហើយដល់ពេលថ្ងៃអត់ចុងសប្តាហ៍ចេះគេសុំច្បាប់សម្រាកទៅដើរលេងម្ដងទៅ
ហើយចង់ទៅក្រៅកទេលដេកដឹកហ្មងមែនតា
នៅមិនក្រាលទេដេកហ្មង
ជាក់មែនតើណានិយាយមែន
មែនតាថ្មណាឡើងត្រជាក់ ស្ទាប
ដេក អញ្ចឹង
ឡើងត្រជាក់
ត្រជាក់ហើយមានទឹកទៀតលក្ខណៈថា
ស្រស់ ស្រាយ
ធម្មជាតិ ហើយសំខាន់ណាអឺហត់សិងមែន
អឺ
อยากบอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันหยุด
อืม
ไม่ใช่วันวันบนอะไรแก
วันงาน
ไม่ใช่วันหยุดไม่ใช่วันงานเพราะฉะนั้นก็ไม่มีคนมาเที่ยวเยอะเพราะฉะนั้นมันเงียบเงียบ
อ่า
แบบธรรมชาติธรรมชาติ ไอ้สลับเต้มาบอกไอ้ละเต้ จ้ะ យកក្តៅឯង ជា
ថតចុះអ្នកលក់អ្នកលក់វាយខ្ញុំលើយ
ញ៉ាំណា
អឺទុកឲ្យផងបើមិនសឺតនឹងអស់លើមកឆ្ងាញ់ហ៎ផ្អែមខ្លាំងអត់
អអេ
ស្ករហាសិបតា
អូចាំបានចៅ
ทุกคนรู้ไหมคือห้องน้ำอ่ะมันเป็นที่ที่ถ่ายรูปที่ดีที่สุดเชื่อไหม <laughs> วันนี้มาทำเป็นฝาแฝดกันหนึ่งฝาเสื้อเหมือนกันเป๊ะเลยทุกคนดูซิวิวที่นี่มันสวยมากแล้วก็ตอนนี้นะคะก็คือสิบแปดองศาเซลเซียสมันมันหนาวอ่ะโอ้
ว้าว
สวยไหมเมื่อกี้ได้ได้มาดูแล้วมันสวยมากเมีย เป้
It's cold.
ម៉ាងាកមកណែ ตอนนี้คือสี่โมงเย็นอยู่บนพนมบกโกภูเขาบกโกนะครับ นี่เราลงไปแล้วคืออุณหภูมิ สิบแปด องศา และมีฝนตกอีก
ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็ไปดูห้องกัน เข้าไปดูห้องของเราค่ะ อันนี้ก็คือโซฟา มีทีวี แล้วก็ทางนี้ก็คือตู้เย็น แล้วก็เข้าไปในห้องของเราก็มีสองเตียงนะคะ
Wow.
อันนี้ก็คือตู้เสื้อผ้า แล้วก็เดินเข้าไปอีก ก็จะเป็นห้องน้ำอืม ห้องน้ำของเรา เย้ ตอนนี้ก็ออกไปกินอาหารเย็นนะคะ คือจริงๆแล้วไม่ค่อยหิวสักเท่าไหร่ เพราะว่ากินอาหารเที่ยงเนี่ยมันค่อนข้างช้า แต่ว่ากลัวว่าถ้าไม่กินตอนนี้ เอ่อ กลัวว่าดึกมันหิว งั้นก็ต้องไปกินให้เสร็จ ทุกคนคือเพิ่งมาจากกินข้าวนะคะ ก็มาถึงที่พักแล้ว เมื่อกี้ลืมบอกทุกคนไปก็คือที่นี่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดกำปอตนะคะ มันก็อยู่ในจังหวัดกาบ ซึ่งจังหวัดกาบเนี่ยมันก็เป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศกัมพูชา จริงๆแล้วจังหวัดกาบเนี่ยแต่ก่อนอ่ะมันก็เป็นโครงกาบที่อยู่ในจังหวัดกำปอตอืมแต่ว่าหลังจากนั้นมาในปีเอ่อปีคศสองพันแปด อืม ปีคศสองพันแปด นี่แหละ กรงกาบก็ได้ตัดออกจากจังหวัดกำปอต แล้วก็คล้ายเป็นจังหวัดกาบในปัจจุบันนี้ อรุณสวัสดิ์ทุกคน เดี๋ยวก็ไปรีวิวบังกะโลที่ซิงมาพักนี่ให้ทุกคนดูนะคะ คือเมื่อคืนนะไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันมืดไงก็เลยแบบมองไม่เห็นไม่ได้ถ่ายคนที่นี่ก็เป็นประตูเข้าของเขานะคะ มาถึงที่นี่ก็เป็นที่ต้อนรับ แล้วก็ก็จะมีบ้านแบบเล็กๆเล็กๆเล็กๆเยอะมาก แล้วก็ทางนี้ก็เป็นที่จอดรถ ทางโน้นเขากำลังสร้างสระอาบน้ำ คือจริงๆแล้วก่อนที่มาที่นี่ก็คือคิดว่าเขาน่าจะสร้างเสร็จละ แต่ว่าเวลาที่มาถึงปั๊บเนี่ย เห็นว่ายังไม่ได้สร้างแบบนี้มันก็แบบผิดหวังนิดๆหน่อยๆอ่ะมาเจอ
ตอนตอน
ตอนนี้ก็จะออกไปแล้วนะคะ ออกจากบังกะโลของเราแล้วก็จะไปซื้อซีฟู้ดอะไรต่างๆกลับบ้านนะคะ ไปกัน ทุกคน อันนี้ก็เป็นทะเลอยู่ในจังหวัดกาญนะคะ แล้วก็ติดทะเลก็จะมีตลาดขายอาหารทะเลต่างๆ ก็คือมีชาวประมงอะไรเขาจับปูจับกุ้งอะไรมาขายที่นี่นะคะ งั้นเราก็ไปดูในตลาดว่ามีขายอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเมื่อกี้รอซื้อขนมนี้คือรอเขาทำให้ไง รอจนถึงง่วง ตอนนี้ก็เดินกลับไปที่รถละ เย้ มาถึงทะเลแกบแล้วทุกคนให้ดูวิว ทางนู้นก็มีรูปปู่นะคะ นู้นเห็นไหมคะ
Savage love
คือมาถึงตรงไหนก็ต้องถ่ายรูปตรงนั้นก็คือต้องให้มีรูปครบสถานที่ที่มาท่องเที่ยว ใช่ไหม
สมัยนี้คือเป็นสมัยถ่ายรูปเวลาที่มาเที่ยวก็ไม่มีอะไรทำไง เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาการถ่ายรูปเนี่ยมาเป็น
กิจกรรม
กิจกรรม
ในการเที่ยว
ใช่อ่ะ
เนี่ยประมาณรูปเพียบทอดไม่ได้ทอดรูปหูเพียบ
ทอดไม่ได้
เนี่ยประมาณรูปเพียบ
โอ้สะอาดวะสะอาดวะ ทอดเนี่ยจะไม่ต้องไม่เอาผมจับมัน
ทุกคนก็ตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้วก็คือเพิ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จแต่ว่าน่าจะไม่เล่นน้ำหรอกเพราะว่าเอ่อเล่นน้ำทะเลที่จังหวัดเซฮานุมาสองวันแล้วอ่ะอืมงั้นขี้เกียจเล่นอืมแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วงั้นถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย